การพัฒนาการอ่านการเขียนคำด้วยรูปภาพ สื่อคำอักษรสี่สี กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดธรรมนาวา อำเภอบางปะอิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขตสอง วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง เพื่อใช้เป็นสื่อการสอนการอ่านการเขียนคำ
อะไรเอ่ยนิ้วชี้ไปที่อะไรคะ
สำหรับนักเรียน
ฟันค่ะ
ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ฟันเวลาเราสะกดคือ
ในช่วงการจัดการเรียนการสอน
ฟอ หะ
ในสถานการณ์
นอ
การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
พี่ฟ้ามีฟันสวย
ในรูปแบบ
นี้คือหลักการ
การจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดธรรมนาวา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ร่วมกันวางแผน กระบวนการพัฒนาการอ่านการเขียนให้กับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในช่วงการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเราจะทำอย่างไรให้เด็กๆอ่านออกเขียนได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ สอง เสนอแผนการดำเนินงานให้กับฝ่ายวิชาการ รองผู้อำนวยการ และผู้อำนวยการโรงเรียน สาม ชี้แจง สอบถาม สำรวจความคิดเห็นของผู้ปกครอง เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียนคำของนักเรียน ในช่วงสถานการณ์ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand สี่ จัดทำแผนการสอน กำหนดคำที่นักเรียนต้องเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบทอ่าน แบบฝึกการอ่านการเขียน และจัดทำคลิปการสอน ห้า
สะกดด้วยตัวนอหนู
จัดคลิปการฝึกอ่าน ฝึกเขียนให้กับผู้ปกครองในไลน์กลุ่มห้องเรียน
ขอ เออ นอเขอ เห็นไหมคะ
โดยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองให้คอยช่วยสอนและช่วยแนะนำนักเรียน
สระเออตัวออ่าง นะคะหายไปเปลี่ยนเป็น
หก ผู้ปกครองร่วมประเมินผลนักเรียน นักเรียนเข้าร่วมการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่านหรือ อาร์ ที สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
เรียกว
รายละเอียดของสื่อ นวัตกรรม พัฒนาการอ่านการเขียนคำด้วยรูปภาพ สื่อคำอักษรสี่สี คุณครูได้จัดทำเป็นคลิปวิดีโอการสอน เพื่อส่งให้กับนักเรียน ผ่านทางช่องทางไลน์กลุ่มห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอ เพื่อใช้ในการพัฒนาการอ่านการเขียนคำของนักเรียน ในช่วงของการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ใช้รูปแบบการเรียนแบบ On Demand ซึ่งครูมีการกำหนดสื่อดังนี้ หนึ่ง ใช้รูปภาพเป็นสื่อให้กับนักเรียนได้ออกเสียงคำ คำที่นำมาจะเป็นคำที่อยู่ในชีวิตประจำวัน คำที่อยู่ในบัญชีพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการสะกดคำ ผ่านอักษรสี่สี โดยคุณครูและนักเรียนตกลงร่วมกัน เพื่อใช้เป็นหลักในการแจกลูกสะกดคำดังนี้ พยัญชนะต้นใช้ตัวอักษรสีดำ สระ ใช้ตัวอักษรสีแดง ตัวสะกดใช้ตัวอักษรสีน้ำเงิน วรรณยุกต์ใช้สีเขียว เพื่อให้นักเรียนสามารถแยกได้ว่า ตัวใดเป็นพยัญชนะต้น ตัวใดเป็นสระ ตัวใดเป็นตัวสะกด และตัวใดเป็นวรรณยุกต์ สาม เมื่อสร้างคำแล้ว จัดทำ PowerPoint หรือบัตรคำเรียบร้อยแล้ว ได้จัดทำเป็นคลิปวิดีโอประกอบเสียง โดยใช้คุณครูจะอ่านแบบเป็นคำ อ่านแบบแจกลูกสะกดคำ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกอ่านสะกดคำกันที่บ้าน โดยใช้ช่องทางไลน์กลุ่มห้องเรียน เป็นช่องทางติดต่อระหว่างคุณครู ผู้ปกครอง และก็นักเรียน นักเรียนสามารถไปเปิดคลิปวิดีโอย้อนหลังทางช่อง YouTube ชญาณิศา วิสิษฐศาสตร์ สี่ ผู้ปกครองช่วยประเมินผลนักเรียน โดยการอัดวิดีโอ คลิปการอ่านของนักเรียนส่งกลับมาให้คุณครูดู ห้า เมื่อนักเรียนสามารถมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน แบบสลับวันมาเรียนได้ คุณครูช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการอ่านของนักเรียน โดยใช้นวัตกรรมพัฒนาการอ่าน เขียนคำด้วยรูปภาพสื่อคำอักษรสี่สี ย้ำซ้ำทวน ให้นักเรียนได้ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ จนนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผลที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีความสามารถด้านการอ่านการเขียน สามารถอ่านออกเขียนได้ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง นำคลิปการสอน พัฒนาการอ่านการเขียนคำด้วยรูปภาพสื่อคำอักษรสี่สี ไปใช้ในการพัฒนานักเรียนที่ยังอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง
ต่างรู้สึกชื่นชมรักใคร่
Good job เก่งมากค่ะ
ดังไปไกลทั่วทุกถิ่นธรรมนาวา